บอกได้เลยนะคะว่าสุประทับใจมากๆที่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า
อยากอยากให้เห็นแผลตรงนี้ค่ะที่ที่ที่เขาดึงขึ้นไปตรงนี้
อ่ามาดู อ่ามาดู
ผมขึ้นแล้ว
เออ
หมอเขาแหวกเส้นผมเราเป็นร่องเป็นอะไรแบบสวยมาก
อ่ะ
แบบไม่มีแผลเลยอะดูดิ
ที่
ค่ะวันนี้พี่สุก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ทำหน้าวันนี้ครบสามเดือนพอดีนะคะก็คือตามันตกมากค่ะทั้งคิ้วทั้งหนังตาบนถุงตาล่างทั้งหมดเนี่ยค่ะร่องน้ำมงน้ำหมากมันไหลลงหมดทั้งแถบเลยมันทำให้เราดูแก่เกินวัยทั้งร่องน้ำหมากทั้งถุงใต้ตาแล้วก็หนังตาด้านบนที่ทรุดลงมารวมทั้งเหนียงตรงนี้ด้วยค่ะบริการที่พี่สุทำนะคะก็คือ sub brow lift แก้ไขหนังตาตกโดยการซ่อนแผลไว้ใต้คิ้วนะคะแล้วก็มีการผ่าตัดดึงหน้าด้วยนะคะสามส่วนเลยค่ะแล้วก็ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตาค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือการผ่าตัดไขมันใต้คางหรือว่าเหนียงนั่นเองค่ะ
สามเดือนที่สุนารีดึงหน้า
ก็หนูหนูพักหกวันก็ไปทำงาน
อ่า ค่ะ
ก็ทำงานได้
อืม
นะคะ
เนี่ยเห็นไหมนี่สามเดือนนะ แต่ว่าถ้าหกเดือนนะคือ
ไม่มีแล้ว
จึ้ง
ไม่ผิดหวังเลยแล้วตัวสุเองทำก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอย่างที่สุบอกหรือมากกว่าที่สุเป็นก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาคุณหมอได้บอกได้เลยนะคะว่าสุประทับใจมากๆที่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด